สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษที่ทำขึ้นมานะครับสำหรับช่องของเรา นั่นก็คือคลิปยินดีด้วยครบ 500 Subscriber แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามของช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรามาถึง 500 Subscriber ได้ด้วยการติดตามของทุกคนนะครับ แม้ยังไม่ได้รายได้อะไรมากนะทำมาประมาณ 2 ปีแล้วก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายขั้นที่ 1 ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ 500 คน ก็เลยอยากจะมาตอบแทนเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับว่า 500 เนี่ยเรามีอะไรมาแจกให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรานะครับ ในอนาคตอาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นอันนี้ผมไม่อาจคาดเดานะครับ ไปอีก 2 วันมันอาจจะกลับไป 400 ก็ได้ แต่ว่าเมื่อครบ 500 แล้วเราก็อยากจะมอบรางวัล แต่จะมอบให้ทุกคนมันก็คงไม่ไหวเนาะ เพราะว่าตั้ง 500 คนนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็เลยจะมาแจกโมเดลตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดว่าโมเดลตัวนี้เป็นอะไรนะครับ เคยรีวิวไปแล้ว เพราะฉะนั้นลองไปกลับย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าอันเนี้ยแจกให้ผู้ติดตามไปเลยนะครับ 1 ท่านของช่องของเรานะครับ แบบฟรีๆนะครับ ผมจะออกค่าส่งให้ด้วย แต่ว่าท่านจะต้องตอบคำถาม 1 คำถามนะครับ นั่นก็คือว่า ตอบคำถามว่าติดตามช่องนี้เพราะอะไรนะครับ ผมจะคัดเลือกคำตอบที่โดนใจที่สุด 1 ท่านนะครับ แล้วก็แจกของรางวัลชิ้นนี้ไปด้วยเลยนะฮะ ใครสนใจจะร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ร่วมได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะ แล้วก็สามารถนะครับส่งรายละเอียดมาได้ที่ตรง description นะฮะ มันจะมีอีเมลของผมอยู่ ส่งคำตอบมาแล้วก็บอกว่าร่วมกิจกรรม 500 Subscribe นะครับ คือเขียนยังไงก็ได้เนี่ยสื่อให้ผมรู้ว่าจะร่วมกิจกรรมครบ 500 Subscribe นี้นะครับ ถ้าคำตอบใดโดนใจสุดนะครับ ผมก็จะแจกให้ 1 ท่านเท่านั้นนะครับ ในอนาคตถ้ามีเงินมีทองเยอะกว่านี้นะครับ ก็อาจจะแจกมากกว่านี้ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าครบพันเนี่ย มันก็อาจจะมีรายได้มานะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ เอาแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องผมนะครับ ก็ ลุ้นรับรางวัลได้นะครับ เขียนในอีเมลผมนะครับ ส่งมาที่ผมนะ บอกว่าจะร่วมกิจกรรมลุ้นรับรางวัล 500 Subscriber หรือเขียนอะไรก็ได้ที่สื่อถึงกิจกรรมนี้ ส่งมาที่ผมนะครับ แล้วก็ผมจะคัดเลือกนะครับ ภายในระยะเวลาจนกว่าจะสิ้นเดือนนี้ เพื่อคัดหนึ่งท่านผู้โชคดีได้รับโมเดล figure ตัวนี้ไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาร่วมมาแจมกันได้นะครับ แต่ว่าจะแจกทุกคนคงไม่ไหวนะ รอในอนาคตอาจจะมีของรางวัลเพิ่มมากกว่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun นะครับ แล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ